ย้อนกลับไปในช่วงปลายเดือนสิงหาคมที่ผ่านมานะครับ มันมีข่าวหนึ่งนะครับที่ถือได้ว่าน่าสนใจมากๆก็คือ แอร์ Gree นะครับประกาศยุติการจำหน่ายและนำเข้าในประเทศไทย ซึ่งในตอนนั้นเนี่ยผมก็ไม่ได้เอะใจเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าแบรนด์นี้เนี่ยดูเหมือนว่าไม่ได้เป็นที่นิยมเลยนะครับ โดยเฉพาะเครื่องใช้ไฟฟ้าอย่างแอร์ แต่พอผมได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับแบรนด์แบรนด์นี้นะครับ เป็นอีกแบรนด์แบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจจากประเทศจีนมากๆนะครับ Gree เนี่ยถือว่าเป็นผู้ผลิต OEM รายใหญ่สำหรับแบรนด์เครื่องปรับอากาศหลายยี่ห้อนะครับทำชิ้นส่วนต่างๆให้แบรนด์ดังๆแทบจะทั้งหมดเลยนะครับ และมันก็มีข้อมูลที่น่าสนใจนะครับว่าแบรนด์แบรนด์นี้เนี่ยเป็นแบรนด์ที่ทำยอดขายแอร์ได้อันดับต้นๆของโลกนะครับ ลองไป search Google นะครับแอร์อันดับหนึ่งของโลกมันจะขึ้นมาไม่กี่แบรนด์นะครับ Gree Midea Haier หรือ Daikin จากประเทศญี่ปุ่น ซึ่งก็อยู่ที่ว่าจะวัดอันดับหนึ่งกันยังไงนะครับ อย่าง Gree เนี่ยพวกเขาอ้างว่าครองอันดับหนึ่งผู้ผลิตแอร์ของโลกด้านส่วนแบ่งการตลาดและกำลังการผลิตมานานหลายปีนะครับ เพราะพวกเขามีฐานการผลิตที่ใหญ่มากๆ และส่งออกไปทั่วโลก แต่ถ้ามองถึงความนิยมความเย็นและการยอมรับในประเทศไทยเนี่ยเราก็ต้องพูดถึงแบรนด์อย่าง Mitsubishi Carrier หรือ Daikin นะครับที่เป็นตัวเลือกอันดับต้นๆของคนไทย พอดแคสต์ปีนี้จะมาชวนคุยเจาะลึกถึงเรื่องราวของแบรนด์แบรนด์นี้กันนะครับ โอ้โห เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับ และที่สำคัญผู้นำเป็นผู้หญิงที่เริ่มต้นจากศูนย์ในวัย 30 กว่าๆเป็นแม่ม่ายลูกติด เป็นพนักงานขายตอกต่อย สู่การเป็นผู้ทรงอิทธิพลที่สุดคนหนึ่งในวงการธุรกิจจีน โอ้โห เรื่องราวของเธอน่าสนใจมากๆนะครับ เธอชื่อว่า Dong Mingju เรื่องราวเรื่องนี้มีความน่าสนใจยังไงนะครับ ไปรับฟังกันได้เลยครับผม
Welcome to Geek Story. Powerful story. Inspire people.
สวัสดีครับ ผมดนทลาดลจากดดนบล็อกนะครับและนี่คือรายการ Geek Story รายการที่จะมาคุยเรื่องราวประวัตินักธุรกิจนักเทคโนโลยีเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีที่มีความน่าสนใจนะครับ วันนี้มาพูดถึงแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะครับเป็นแบรนด์แอร์ที่เป็นแบรนด์ระดับโลกนะครับที่หลายคนผมว่าอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะครับ ตลาดประเทศไทยเนี่ยพวกเขาถอนตัวไป มันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจมากๆนะครับว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ถ้าพูดถึงระดับ global จริงๆเนี่ยแบรนด์นี้ไม่ธรรมดานะครับและเรื่องราวของพวกเขาเนี่ยมันน่าสนใจมากๆด้วยนะครับ โดยเฉพาะผู้นำที่เป็นหญิงเหล็กแห่งวงการธุรกิจในประเทศจีนก็คือ Dong Mingju ทำไมผมถึงขึ้นชื่อเรื่องว่าอาณาจักรแสนล้านที่ถูกสร้างด้วยค้อนปอนด์นะครับ ก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปในปี 1994 ผู้ที่ถือค้อนปอนด์และออกคำสั่งทำลายสินค้าของตัวเอง เป็นผู้จัดการหญิงแกร่งคนนี้นี่เองนะครับ ก็คือ Dong Mingju หลายคนตอนนั้นเนี่ยอาจจะบอกว่าเธอบ้านะครับ สั่งทำลายเครื่องปรับอากาศนับพันเครื่อง คิดเป็นมูลค่าความเสียหายมหาศาลในตอนนั้นมากๆ ทั้งที่บริษัทกำลังมีหนี้สินล้นพ้นตัวด้วยซ้ำ แต่หารู้ไหมนะครับว่าการทุบค้อนลงไปในวันนั้นเนี่ยมันไม่ใช่การทำลายนะครับ แต่มันคือการสร้างรากฐานใหม่ที่ทำให้โรงงานห้องแถวเล็กๆ แห่งนี้กลายมาเป็นมหาอำนาจผู้ผลิตเครื่องปรับอากาศเบอร์หนึ่งของโลกในนาม Gree Electric ก็ต้องบอกว่าย้อนกลับไปก่อนที่โลกจะรู้จักชื่อของเธอนะครับ Dong Mingju ไม่ได้เกิดมาในตระกูลร่ำรวยหรือมีเส้นสายทางการเมืองแบบที่ผู้นำธุรกิจจีนในยุคนั้นเนี่ยมักจะมีกัน เธอเป็นเพียงผู้หญิงธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งในเมืองหนานจิง ใช้ชีวิตที่เรียบง่ายทำงานธุรการแต่งงานและมีลูก แต่จุดเปลี่ยนที่สำคัญของชีวิตเธอเริ่มต้นขึ้นจากโศกนาฏกรรมนะครับ เมื่อสามีของเธอเสียชีวิตลงอย่างกระทันหัน ทิ้งให้เธอต้องเลี้ยงดูลูกชายวัย2 ขวบเพียงลำพัง ซึ่งในยุค 90 ของจีนเนี่ยการเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะครับ ตอนนั้นเธอมีทางเลือกไม่มากนะครับ จะจมอยู่กับความเศร้า หรือจะลุกขึ้นสู้เพื่ออนาคตของลูก สุดท้ายในปี 1990 ในวัย 36 ปี ซึ่งถือว่าเป็นอายุที่เริ่มต้นใหม่ได้ยากสำหรับตลาดแรงงานแล้วนะครับ เธอตัดสินใจทิ้งลูกชายไว้กับยายแล้วเดินทางลงใต้ มุ่งหน้าสู่เมืองจูไห่ เขตเศรษฐกิจพิเศษที่กำลังบูมสุดขีดในตอนนั้นเพื่อแสวงหาโอกาส เธอได้งานที่โรงงานเล็กๆ ชื่อไฮลี่ ซึ่งต่อมาจะเปลี่ยนชื่อเป็น Gree Electric ตำแหน่งของเธอคือพนักงานขายนะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสภาพของ Gree ในตอนนั้นเนี่ยไม่ได้ยิ่งใหญ่เหมือนในทุกวันนี้นะครับ เป็นแค่โรงงานเล็กๆ ที่มีกำลังการผลิตน้อยนิด เทคโนโลยีก็ล้าหลังแถมยังมีปัญหาเรื่องคุณภาพสินค้า จนตัวแทนจำหน่ายหลายรายเนี่ยส่ายหน้าหนีนะครับ ไม่มีใครอยากเอาของไปขายเพราะกลัวเสียชื่อ สภาพแวดล้อมการทำงานในตอนนั้นเนี่ยเต็มไปด้วยระบบอุปถัมภ์หรือที่ภาษาจีนเรียกกันว่ากวนสี การขายของเนี่ยมันไม่ได้วัดกันที่ฝีมือนะครับ แต่วัดกันที่ว่าใครรู้จักใคร มีการเลี้ยงเหล้าใต้โต๊ะ มีการปล่อยเครดิตมั่วซั่ว ซึ่ง Dong Mingju เกลียดระบบนี้เข้าไส้นะครับ แต่เธอก็ไม่มีทางเลือกนะครับ เธอก็ต้องขายของให้ได้เพื่อความอยู่รอด เธอได้รับมอบหมายให้ดูแลเขตการขายที่ยากที่สุด และนั่นนำมาสู่ตำนานบทแรกที่ทำให้คนทั้งบริษัทต้องหันมามองนะครับ มันมีลูกค้ารายหนึ่งที่ติดหนี้บริษัทอยู่ก้อนโต พนักงานขายคนก่อนๆทวงเท่าไหร่ก็ไม่ได้นะครับ จนทุกคนบอกให้ตัดหนี้ศูนย์ไปซะเถอะ แต่ Dong Mingju ไม่ยอมนะครับ เธอเดินทางไปหาลูกค้ารายนั้น และใช้วิธีที่ไม่มีใครคาดคิด นั่นก็คือการเฝ้า เธอกินนอนเฝ้าอยู่หน้าบริษัทลูกค้านั้นนานถึง 40 วัน ไม่ด่าไม่โวยวาย แต่ไม่ไปไหนเลย กดดันจนลูกค้ารายนั้นทนไม่ไหว ต้องยอมจ่ายหนี้คืนเพื่อให้เธอออกไปจากชีวิตสักทีนะครับ โอ้โห เหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างชื่อให้เธอในทันทีนะครับ จากพนักงานขายหน้าใหม่ กลายเป็นคนเดียวที่สามารถทวงหนี้ที่ใครๆก็บอกว่าเป็นไปไม่ได้กลับคืนมาได้ เพื่อนร่วมงานเนี่ยเริ่มเห็นแววความกัดไม่ปล่อยของเธอ แต่นั่นเป็นเพียงแค่จุดเริ่มต้นของการต่อสู้ที่แท้จริงนะครับ เพราะเมื่อผลงานเข้าตาเธอไต่เต้าขึ้นมาอย่างรวดเร็ว จนได้เป็นหัวหน้าฝ่ายขายในปี 1994 ช่วงเวลาเดียวกับที่เธอสั่งทุบแอร์ทิ้งนั่นแหละนะครับ ปัญหาก็คือยิ่งขายดีปัญหาเรื่องคุณภาพมันยิ่งผุดขึ้นมา ตอนนั้นสินค้าของ Gree มีปัญหาจุกจิกเยอะไปหมดนะครับ เดี๋ยวคอมเพรสเซอร์พัง เดี๋ยวแผงวงจรพัง ตัวแทนจำหน่ายเนี่ยเริ่มโวยวาย Dong Mingju รู้ดีนะครับว่าถ้าขืนปล่อยไว้อย่างนี้เนี่ยต่อให้เธอเก่งแค่ไหนบริษัทก็ไปไม่รอดอย่างแน่นอน เธอจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ขัดแย้งกับหลักการทำธุรกิจระยะสั้นอย่างสิ้นเชิง นั่นก็คือการห้ามขายของห่วย เหตุการณ์ทุบแอร์ในปี 1994 ที่ผมเล่าไปในตอนต้น คือจุดแตกหักที่สำคัญ มันคือการส่งสัญญาณไปยังพนักงานทุกคนว่า ถ้าของไม่ดีอย่าปล่อยออกจากโรงงานโดยเด็ดขาด เธอรื้อระบบการตรวจสอบคุณภาพใหม่หมด ใครทำผิดพลาดโดนลงโทษจริงจัง จนเกิดวัฒนธรรมองค์กรที่เข้มงวดสุดๆขึ้นมา แต่ศัตรูของเธอเนี่ยไม่ได้มีแค่เรื่องคุณภาพภายในโรงงานนะครับ เพราะเมื่อเธอขึ้นมาเป็นผู้บริหารระดับสูง เธอก็ต้องเจอกับมาเฟียในวงการค้าปลีก ในช่วงต้นยุค 2000 จีนมีเชนร้านขายเครื่องใช้ไฟฟ้าขนาดยักษ์อย่างกัวเหมยและซูหนิง ซึ่งมีอิทธิพลสูงมากๆ คล้ายๆกับโมเดิร์นเทรดบ้านเราเลยนะครับ พวกเขามีอำนาจต่อรองเหนือผู้ผลิต พวกเขามักจะบังคับให้ผู้ผลิตลดราคาเพื่อทำโปรโมชั่น ใครไม่ยอมก็โดนถอดออกจากชั้นวางไป ในปี 2004 กัวเหมยตัดสินใจลดราคาแอร์ Gree โดยไม่ปรึกษาเพื่อหวังดึงลูกค้าเข้าร้าน ซึ่ง Dong Mingju โกรธมากๆนะครับ เพราะเธอมองว่าการตัดราคาแบบนี้เนี่ยทำลายภาพลักษณ์แบรนด์และทำร้ายตัวแทนจำหน่ายรายย่อย คนส่วนใหญ่คงยอมก้มหัวให้นะครับ เพราะหัวเหมยคือช่องทางขายหลัก แต่ Dong Mingju ไม่ใช่คนส่วนใหญ่นะครับ เธอประกาศถอนสินค้า Gree ออกจากกัวเหมยทั้งหมดทันที วินาทีนั้นเนี่ยทุกคนคิดว่า Gree จบเห่แน่ๆนะครับ การทิ้งช่องทางขายที่ใหญ่ที่สุดเท่ากับการฆ่าตัวตายชัดๆ แต่เธอกลับทำในสิ่งที่เหนือชั้นกว่านั้น เธอหันไปสร้างเครือข่ายร้านค้าของตัวเอง หรือที่เรียกว่า Exclusive Shop เป็นร้านที่ขายแต่แอร์ Gree อย่างเดียว กระจายไปทั่วประเทศจีน โอ้โห ผลปรากฏว่ากลยุทธ์นี้เนี่ยมันได้ผลดียิ่งกว่าเดิมนะครับ เพราะเธอสามารถควบคุมราคาควบคุมบริการหลังการขาย และสร้างความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าได้โดยตรง กลายเป็นว่า Gree เติบโตขึ้นมหาศาลโดยไม่ต้องง้อห้างยักษ์ใหญ่ ซึ่งนี่คือวีรกรรมที่ทำให้เธอได้รับการยอมรับว่าเป็นนักกลยุทธ์ที่หาตัวจับได้ยาก อีกเรื่องที่ต้องพูดถึงก็คือความเหี้ยมในการบริหารคนของเธอนะครับ มันมีเรื่องเล่าว่าครั้งหนึ่งพี่ชายแท้ๆของเธอพยายามที่จะใช้เส้นสาย เพื่อมาขอส่วนลดในการซื้อแอร์ไปขายต่อ ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมากๆในสังคมจีนนะครับ แต่ Dong Mingju ไม่เพียงแค่ปฏิเสธ เธอสั่งระงับการขายให้กับตัวแทนจำหน่ายที่ติดต่อผ่านพี่ชายเธอ และประกาศตัดความสัมพันธ์ทางธุรกิจกับพี่ชายตัวเองทันที เธอยอมถูกครอบครัวโกรธเพื่อรักษาบรรทัดฐานว่าใน Gree ไม่มีใครมีอภิสิทธิ์เหนือคนอื่น ความซื่อตรงแบบไม่ยอมหักไม่ยอมงอนี่เองนะครับที่ทำให้พนักงานและผู้ถือหุ้นไว้วางใจเธออย่างหมดใจ และจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่ทำให้ Gree แข็งแกร่งจนใครก็ล้มไม่ได้ก็คือ แนวคิดเรื่อง Core Technology นะครับ เพราะในขณะที่คู่แข่งมักจะใช้วิธีซื้อชิ้นส่วนมาประกอบและแปะยี่ห้อขาย แต่ Dong Mingju มองว่าถ้าทำแบบนั้นเนี่ย Gree ก็จะเป็นแค่โรงงานประกอบไม่มีวันกำหนดชะตาชีวิตตัวเองได้ เธอจึงทุ่มงบมหาศาลไปกับการทำ R&D หรือการวิจัยและพัฒนา เธอต้องการให้ Gree ผลิตทุกอย่างได้เองตั้งแต่แม่พิมพ์มอเตอร์ ไปจนถึงชิปประมวลผล ซึ่งนี่คือแนวคิด Vertical Integration หรือการกินรวบตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำนั่นเองนะครับ ผลลัพธ์ก็คือ Gree สามารถพัฒนาเทคโนโลยีอินเวอร์เตอร์ที่ทำงานได้ในความถี่ต่ำเพียง 1 เฮิรตซ์ซึ่งประหยัดไฟมากและทนทานสุดๆ คู่แข่งตามไม่ได้นะครับ เพราะต้องรอชิ้นส่วนจากซัพพลายเออร์ แต่ Gree คิดเองทำเองปรับปรุงเองทำให้ทิ้งห่างคู่แข่งไปหลายขุม มันมีความท้าทายครั้งหนึ่งที่กลายเป็นข่าวดังไปทั่วโลกนะครับในปี 2013 บนเวทีงานประกาศรางวัลแห่งหนึ่ง Dong Mingju ได้ปะทะคารมกับเหลยจุนผู้ก่อตั้งเสี่ยวมี่นะครับซึ่งเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่และธุรกิจอินเทอร์เน็ตเหลยจุนท้าพนันนะครับว่าภายใน 5 ปีรายได้ของเสี่ยวมี่จะแซงหน้า Gree ถ้าเขาชนะขอให้เธอจ่ายมา 1 หยวน แต่ Dong Mingju สวนกลับไปทันทีนะครับว่าแค่ 1 หยวนเนี่ยมันน้อยไปเดิมพันกันที่ 1,000 ล้านหยวนหรือประมาณ 5,000 ล้านบาทดีกว่าโอ้โหการเดิมพันครั้งนั้นเนี่ยสะท้อนถึงการปะทะกันระหว่างเศรษฐกิจยุคเก่าที่เน้นการผลิตจริงจับต้องได้กับเศรษฐกิจยุคใหม่ที่เน้นอินเทอร์เน็ตและความเร็วและเมื่อครบ 5 ปีในปี 2018 ผลปรากฏว่า Gree ชนะครับ รายได้ของ Gree ยังคงสูงกว่าเสี่ยวมี่พิสูจน์ให้เห็นนะครับว่ารากฐานการผลิตที่แข็งแกร่งยังคงเป็นหัวใจสำคัญของธุรกิจไม่ว่าโลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหนก็ตาม ตัดภาพกลับมาที่ปัจจุบันนะครับ Gree Electric กลายเป็นอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่เครื่องปรับอากาศที่ขายในโลกนี้ไม่ว่าจะยี่ห้อไหนก็ตามนะครับไส้ในอาจจะมาจากโรงงานของ Gree โดยที่คุณไม่รู้ตัวด้วยซ้ำพวกเขามีโรงงานอยู่ทั่วโลกทั้งบราซิลปากีสถานและส่งออกไปกว่า160ประเทศ แต่ในช่วงไม่กี่ปีมานี้นะครับ Dong Mingju พยายามที่จะพา Gree ออกจากกรอบเดิมๆเพราะเธอรู้ดีนะครับว่าตลาดแอร์มันเริ่มอิ่มตัวแล้วเธอพยายามที่จะแตกลายธุรกิจไปทำสมาร์ทโฟนโดยใส่รูปตัวเองตอนเปิดเครื่องเพื่อการันตีคุณภาพแต่ผลลัพธ์ก็คือมันแป๊กครับคนจีนไม่ได้ให้การตอบรับที่ดีนักหรือความพยายามที่จะกระโดดเข้าสู่วงการรถยนต์ไฟฟ้า EV ผ่านการลงทุนในบริษัทหยินหลงก็เต็มไปด้วยปัญหาและข้อพิพาททางกฎหมายที่มันยุ่งเหยิงไปหมดทำให้หลายคนเริ่มตั้งคำถามถึงวิสัยทัศน์ของเธอในการขยายอาณาจักรอย่างไรก็ตามนะครับสิ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ก็คือจิตวิญญาณของ Gree ในทุกวันนี้คือกระจกสะท้อนตัวตนของ Dong Mingju อย่างแท้จริงจากแม่ม่ายที่ไม่มีอะไรเลยนะครับสู่ผู้หญิงที่นิตยสารฟอร์จูนจัดอันดับให้เป็นหนึ่งในสตรีที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกธุรกิจ สิ่งที่เธอทำเนี่ยไม่ใช่แค่การขายแอร์นะครับแต่เป็นการพิสูจน์ให้โลกเห็นนะครับว่าสินค้า Made in China สามารถก้าวข้ามคำว่าราคาถูกคุณภาพต่ำไปสู่คำว่านวัตกรรมระดับโลกได้ ปรัชญาการทำงานของเธอเนี่ยเรียบง่ายแต่ทรงพลังมากๆนะครับเธอบอกเสมอว่ายิ่งมีความสามารถมากเท่าไหร่ก็ยิ่งต้องรับผิดชอบมากขึ้นเท่านั้นและเธอเองไม่เคยมีวันหยุดเธอคิดเรื่องงานตลอดเวลาแม้แต่ในฝัน ในทุกวันนี้ Dong Mingju อายุเข้าสู่วัย 70 แล้วนะครับคำถามใหญ่ที่นักลงทุนและพนักงานทุกคนเฝ้าถามก็คือถ้าวันหนึ่ง Gree ไม่มีเธอแล้วเนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงนะครับเพราะ Gree คือ Dong Mingju และ Dong Mingju ก็คือ Gree การเปลี่ยนผ่านอำนาจในองค์กรที่ผู้นำมีบารมีสูงขนาดนี้เนี่ยโอ้โหมันเป็นเรื่องที่อันตรายและท้าทายที่สุดนะครับแต่อนาคตมันไม่แน่นอนอยู่แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นยังไงเนี่ยเรื่องราวของเธอก็ได้จารึกลงในหน้าประวัติศาสตร์โลกธุรกิจแล้วนะครับว่าความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศไม่ได้ขึ้นอยู่กับต้นทุนชีวิตแต่ขึ้นอยู่กับว่าคุณกล้าที่จะทุบทำลายความล้มเหลวเพื่อสร้างมาตรฐานใหม่ให้กับตัวเองหรือเปล่า สำหรับเรื่องราวของแบรนด์แอร์ Gree และ Dong Mingju ใน EP นี้ผมก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับพอดแคสต์ใน EP นี้ก็ต้องขอขอบคุณข้อมูลจาก South China Morning Post, East Money, Forbes, New York Times, Harvard Business Review สำหรับเพื่อนๆที่สนใจเรื่องราวทางธุรกิจเทคโนโลยีและวิทยาศาสตร์ใหม่ๆที่มีความน่าสนใจก็สามารถติดตามมาได้นะครับทางช่อง Geek Forever Podcast ตอนนี้ก็มีอยู่ในแพลตฟอร์มหลักๆทั้ง Podbean, Apple Podcast, Google Podcast, Spotify, YouTube แล้วก็จะมีการอัปโหลดลงแพลตฟอร์ม Blockdit ในทุกๆตอนอยู่แล้วด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากกด Follow ฝากกด Subscribe กันด้วยนะครับแล้วก็ยังมีอีกช่องทางหนึ่งในส่วนของ Line แอดที่ @tharadol @tharadhol สามารถแอดเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผมก็จะส่งสาระดีๆพอดแคสต์ดีๆให้ท่านเป็นประจำอยู่แล้วด้วยนะครับถ้าอย่างไงก็ฝากติดตามทางช่องทางต่างๆกันด้วยนะครับสำหรับใน EP นี้เนี่ยผมต้องขอลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่ใน EP หน้านะครับผมสวัสดีครับ